คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป
สวัสดีตอนเช้าค่ะคุณเก๋ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณบุญออนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทราบว่าวันนี้เป็นวันหยุดใช่ไหมคะที่อเมริกาวันแรงงานแห่งชาติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดก็ได้หยุดติดต่อกัน3 วันตั้งแต่
โอ้เสาร์อาทิตย์จันทร์
วันเสาร์มาใช่ใช่
อ่า
อืม
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แรงงานแห่งชาติถ้าเป็นประเทศไทยนี่เดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่อเมริกานี่เป็นเดือน กันยายน
ใช่ค่ะเป็นวันจันทร์แรกของเดือนกันยายนนะคะ
ค่ะ
เออต่างกันนิดนึง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เขามี รายละเอียดยังไงไหมคะว่ามาจากไหนอะไรยังไงวันนี้
ค่ะก็จริงแล้วก็เริ่มมาตั้งนานแล้วนะคะเริ่มมาตั้งแต่ปีโอ้โหย้อนกลับไปปี1889อะไรเงี้ยนานมากเป็นร้อยร้อยกว่าปีค่ะ
อืม ร้อยกว่าปีค่ะ
ก็ถ้าเกิดเทียบกับเมืองไทยก็คงประมาณปี2432อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
ก็เขาก็เริ่มกันมานานแล้วนะคะก็เป็นการรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับให้คนเนี่ยเข้าใจถึงคนที่ใช้แรงงานหรือว่าคนทำงานมากขึ้นนะคะ
อืม อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็เขาก็ เริ่มมาตั้งแต่ที่นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็จากพวกที่ทำงานในสหภาพแรงงานคือคนเริ่มก่อตั้งสหภาพแรงงานใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มมีการรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับสภาพการทำงานของคนในโรงงานหรือคนทำงานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็เลยทำให้
ค่ะ
ได้เป็นวันหยุดเอ๊ะแล้วอย่างนี้
ใช่
ข้าราชการเขาหยุดด้วยไหมคะ
ก็ตอนหลังเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยก็เริ่มจากคนที่ทำงานในโรงงานหรือว่าคนที่ทำงานในบริษัททั่วๆไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทางราชการก็จะเริ่มจากเป็นรัฐ เริ่มจากรัฐแต่ละรัฐก่อนเงี้ยค่ะแล้วตอนหลังเนี่ย
อืม
ถึงได้รัฐบาลกลางถึงได้ประกาศให้เป็นวันหยุด
อ๋อ
แห่งชาตินะคะก็คือทุกคนก็ได้หยุดแล้วข้าราชการก็ได้หยุด
ก็เลย ทุกคนได้หยุดหมด <laughs> ค่ะ
ใช่เพราะว่าที่นี่ข้าราชการ
เออ
<coughs> ข้าราชการบาง อ่า คนที่ทำงานเป็นข้าราชการเนี่ย ก็มีสหภาพแรงงานของตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นคนทำงาน
ก็ต้องเป็นคนใช้
อืม
เป็นคน
แรงงานเหมือน
ใช้แรงงาน
ทำงานเหมือนกัน
กัน
เหมือนกันเออไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราเฉพาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอกชนบริษัทห้างร้านนะคะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพอพูดถึงวันหยุดเนี่ยก็เลยจะพาไป
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เที่ยวสวนสัตว์เป็นสวนสัตว์น้ำ
ค่ะ
Sea World ใช่ไหมคะซึ่งที่อเมริกานี่เขาถือว่าเป็นสวนสัตว์น้ำที่โด่งดังมากใช่ไหมเขาเรียกสวนน้ำสิสวนน้ำที่โด่งดังมากค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็ SeaWorld ก็คง คือส่วนใหญ่คนก็คงได้ยินนะคะเรื่องเกี่ยวเรื่องกับSeaWorld เนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ซานดิเอโกกับที่
อืม
ฟลอริดาที่ออร์แลนโดที่ฟลอริดาก็ถ้าเกิดว่าใครไปเที่ยวอย่างส่วนใหญ่แล้วคนมาเที่ยวแคลิฟอร์เนียคนไปเที่ยวฟลอริดาก็จะได้ไปเที่ยว SeaWorld ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆตัวเองเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยว SeaWorld มาตั้งนานแล้วไปตั้งแต่เมื่อครั้งสุดท้ายที่จำได้อาจจะแบบ10
ค่ะ
ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออพอดีมีเพื่อนมาก็เลย
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้ไปเที่ยวอืม
ถือโอกาสได้ไป ใช่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไป SeaWorld แล้วก็เขาก็จะมีเขาเรียก star attraction ของเขาใช่ป่ะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราไป
ค่ะ
SeaWorld เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราจะไปเนี่ยเราก็จะไปดูโชว์
อืม
แล้วก็โชว์ที่สำคัญหรือว่าที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือโชว์เกี่ยวกับปลาวาฬ
ค่ะ
เขาเรียกปลาวาฬที่ใช่ค่ะ Killer Whale
Killer Whale ค่ะอืม
เออ ค่ะเราก็ได้มีโอกาสไปดูอะไรเงี้ยพอตอนไปดูก็ไม่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคือได้ยินเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
SeaWorld กับไอ้ Killer Whale หรือว่าที่เขาเรียกทั่วๆไปว่าออก้านะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยมาจากภาษาทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่าออก้า
เออ
หรือว่าที่คนไทยรู้จักกันอาจจะเรียกว่าชามูเนาะเรียกว่าเป็นชื่อชามูอะไรเงี้ยชามูโชว์
อืม ค่ะ
เราก็ไปดูแล้วก็ เราเคยได้ยินข่าวแต่ว่าเราข่าวนี้เราก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากจริงๆเราไม่ได้สนใจข่าวมากอะไรเงี้ยจนกระทั่งได้มีโอกาสไปดู
ค่ะ ไปดูแล้วเขาติดป้ายไว้ขึ้นป้ายไว้เหรอคะหรือว่ายังไง
เออ เขาก็ไม่ถึงกับขึ้นป้ายไว้คือเขาไม่ได้ขึ้นป้ายไว้นะคะแต่ว่าพอจะเริ่มโชว์เนี่ยเขาก็ จะมีเหมือนกับประกาศหรือว่าขึ้น
ประกาศ อืม
ไอเหมือนกับ presentation นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเขาก็จะมีหนังสั้นๆให้ดูว่าเออตอนเนี้ย มันเป็นโชว์สุดท้ายมันเป็นปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะที่เขาจะมีโชว์เกี่ยวกับ
อืม
Killer Whale หรือไอออก้าเนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็ต่อไปเนี่ยเขาจะไม่มีแล้วแล้วก็เขาคิดว่า
ค่ะ
ในอนาคตเนี่ย เขาก็จะตอนแรกอะตอนที่เราดูหนังของเขาไอ้หนังสั้นอันเนี้ยเราคิดว่าเขาจะไปสร้าง เหมือนกับสร้าง สถานที่ให้เขาอยู่เนี่ยในทะเล
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะกั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เขาอยู่ในทะเลแต่ว่าพอดูพอกลับมา
อืม
เดี๋ยวเล่าข้ามไปนิดนึงนะคะพอกลับมาเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เรามาอ่านอ่านดูเพราะเราก็รู้สึกว่าเอย เออก็เราก็รู้สนใจอะไรเงี้ยเรามาอ่านอ่านดูเราก็เห็นรู้ถึงได้รู้ว่าจริงแล้วเขาจะแค่สร้างใน SeaWorld นี่แหละแต่ว่าสร้างเหมือนกับสถานที่เลี้ยงอ่ะ
ค่ะ
ให้มันดีขึ้นแล้วก็
ให้เขา
อืม
ให้มีลักษณะเป็นธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ย
อยู่ อ๋อ
แล้วก็เออแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในมันจะอยู่ยังอยู่ใน SeaWorld
ก็ยังอยู่ในซีเวิลด์แต่ว่าไม่เอามาแสดงแล้ว
ใช่ เอาไม่เอามาแสดงแล้วแต่ว่าก็คือยังให้คนดูอยู่แล้วก็เขาอยากจะให้ไปทางที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาให้คนรู้ว่าเออไอ้
อ๋อ อ๋อ
Killer Whale ไอ้ออก้าเนี่ย
มันอยู่ยังไง
เขามี
อืม
เป็นมาความเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมค่ะ
ค่ะเออ
สาเหตุที่ต้องยุติการโชว์นี้เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเออมันมีสารคดี <coughs> ก็นี้ก็เพิ่งได้ดูสารคดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็รู้สึกเริ่มสนใจใช่ไหมคะเราก็ไปดูสารคดีมันคือมันมีสารคดีมาเมื่อ3 ปีก่อนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสารคดีซึ่งคนไปทำเกี่ยวกับ ไอออก้าใน SeaWorld นี่แหละแล้วก็มันจะมี ก็ ปลาวาฬนั้นหรือว่าเป็นเขาก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในตามธรรมชาติแบบเหมือนกับไม่รู้พูดเรียกว่ายังไงแบบที่มันสัตว์อยู่ในทะเลแต่มันเหมือนสัตว์ป่าอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะ
ค่ะ
มีอารมณ์หรือว่ามีอะไรของเขาใช่ป่ะคะแล้วมันมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่ง ไปทำร้ายคนแล้วก็ไปเหมือนกับไปฆ่า
อ๋อ อืม
คนที่เป็นคน train เขาอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เออแล้วมันก็เลยมีเรื่องกันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายกับคนใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม คืออ๋อคือเขามองว่ามันเป็นอันตรายกับคนฝึก หรือว่าเป็นการทารุณสัตว์
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่า
คืออย่างแรกตอนแรก
มองในแง่ไหน
เป็นเพราะทั้งสองอย่างเลยป่ะ
สุดอะ
สองอย่างหรือว่า
คะเป็นก็
ใช่
อย่าง
คือว่า
ใช่เป็นทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยคือในสารคดีเนี่ยเขาก็จะโชว์ว่าถึง
พูด ใช่
ค่ะ
แม้ว่าคนที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ย จะแบบว่าจะรักสัตว์ใช่ไหมคะเพราะว่าคน
ค่ะ
train ทุกคนที่เป็น train ก็จะใกล้ชิดกับสัตว์เงี้ย
อืม
แล้วก็รักสัตว์แต่ว่าเขาก็ต้อง
อ่าฮะ
train ไอปลาวาฬเหล่านี้ค่ะแล้วบางทีการ
อืมอืม
train อ่ะมันก็คือ
พลาดได้
การ treat ใช่ใช่ใช่
เออ
เอออย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นการทำร้ายโดยที่เราอาจจะแบบไม่ตั้งใจอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าถึงแม้ว่าคน train เนี่ย จะรักสัตว์ใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของอ่ะเขาก็อาจจะแบบว่าเล็งถึงผลกำไรที่จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
บางทีบริษัท เกิดไอ้ปลาวาฬเกิดขึ้นมาเงี้ยก็ไปแยกปลาวาฬออกจากแม่เขาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปส่งเพื่อ
อืมเอามาฝึก
ส่งไปเลี้ยงที่อื่น
เออ
แล้วก็ให้เขาแบบ แล้วก็เขาก็จะแบบมันก็จะมี emotion เกิดขึ้นมันมีอารมณ์ของสัตว์เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเขา
อืม อืม
ก็มองเป็นว่าเป็นการที่เราแบบไปทำร้ายสัตว์อะไรเงี้ยเออมันคือมันทั้งสองอย่างอะค่ะ
ทำร้ายสัตว์อืม ค่ะนะคะเขาก็เลยเขาต้องรณรงค์จนกระทั่ง
อืม
มาถึงจุดนี้เด้อค่ะ
คือพอสารคดีนี้ ใช่ค่ะเพราะตอนที่สารคดีออกมาเนี่ย
อืม
มันก็เห็นคือ ตอนเราดูสารคดีเรายังรู้สึกอะ
อืม
ค่ะ
แล้วคนนี้คนก็เลย ไม่ค่อยไปซีเวิลด์อย่างเงี้ยรู้สึกว่าผลกำไรเขาลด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 ลงอย่างเงี้ยค่ะจน
อ๋อ
อ๋อ
เขาต้อง
ทนไม่ไหวก็เลยต้องประกาศยุติอืมค่ะ
ทนไม่ไหวใช่ ใช่แล้วพอเราไปอย่างเงี้ยพอตอนที่เราไปดูที่ซีเวิลด์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เราไปดูโชว์อะ เราเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเราไปเนี่ยเราจะเห็นมันจะเห็นถึงความแตกต่างของโชว์เลยเพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะให้คนที่เป็น train คนที่เป็นเทรนเนอร์ใช่ป่ะคะ
ค่ะ
ลงไปเล่นกับปลาวาฬในน้ำอ่ะ
อืม
เขาก็จะมีคนแบบมันก็จะมาเอาจมูกมันไปดัน
ใช่ใช่
คนขึ้นไปคนใช่ไหมคะ
กระโดดขึ้นไปใช่เออ
ใช่ใช่ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยตอนที่เราไปดูเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้มันตอนที่เราไปดูอะเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันโชว์มันรู้สึกว่ามันจืดๆลงมันแบบมันไม่ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เออเป็นเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องขึ้นน่ะ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็จะห้าม
อืม
ไม่ให้คนที่เป็นเทรนเนอร์ลงไปเล่นกับปลาวาฬอีก
กับอ๋อ
อ๋อมันไม่ได้ใกล้ชิดกับคนอีกแล้วมันไม่มีอะไร
ใช่เพราะว่ามันเกิดเหตุ
เออไม่
ใช่
น่าตื่นเต้นใช่ไหม
ได้ใกล้ชิดอืม
ใช่เพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องตอนที่เขามีเรื่องกันเนี่ยค่ะตอนที่เขาไปทำร้ายไอ้เทรนเนอร์ไปฆ่าเทรนเนอร์เนี่ยคือเขาเอาปากของเขาปลาวาฬเนี่ยเข้าปากของเขาไปดึงขาไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดึงขาของคนที่เป็นคน train อ่ะแล้วก็ดึงลงไปในน้ำ
อ๋อ
ใช่ไหมคะพอดึงลงไปในน้ำ
หยอกแรงไป อืม
ใช่คือดึงลงไปในน้ำเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่นานเกินไปคนก็จมน้
ใช่ใช่
อืมอืม
ำเออมันก็ค่อนข้าง
ค่ะ ก็เลย
มันเป็นอุบัติเหตุอ่ะอันนี้
ที่เป็น
อยู่ที่
อ่ะพูดกันตรงๆอ่ะ
คือ
ค่ะของสัตว์บางทีอารมณ์เขาด้วยเนาะ
คือเขาคือคน
ใช่
ใช่
เออ
ใช่
ใช่คือคนก็พยายามคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
คือเขาเป็นสัตว์นี้เราจะไปรู้ได้ไงว่าเขาคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ว่าคนก็เข้าคนหลายคนก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ว่าคนหลายๆคนหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นพวกรณรงค์สัตว์อ่ะ
อืม อ่า
เขาบอกว่าสัตว์มันก็มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่
แล้วตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
มันก็เขาก็ด้วยการ train อะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้สัตว์ตัวเนี้ยมันเกิดอารมณ์ขึ้นนะแล้วตัวเนี้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นตัวซึ่งเขาจับมาตั้งนานแล้วนะคือเป็นตัว คือ SeaWorld เนี่ย เขาไม่ได้จับไอ้ปลาวาฬเนี่ยมาเป็นเวลา40ปีแล้วนะคะ
อืม
ปลาวาฬที่เกิดขึ้นที่ไอ้ killer whale ที่เขามีอยู่เนี่ยคือเขาเพาะเลี้ยงอ่ะ
เออ
และไอ้ตัวที่มันเกิดทำให้เกิดเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นตัวที่เกือบเกือบสุดท้ายที่เขาจับมาได้ก็40ปีก่อนตัวนี้อายุ50แล้ว
อ๋อ โอ้โหค่ะก็เรียกว่า
เออแล้วก็เกิดแต่ว่าตัวเนี้ยทำให้แบบว่า
อืม
เหมือนกับ ไปทำร้ายคือตัวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีอารมณ์จริงๆนะคือว่าเขา
อืมอืม
เวลาเกิดเรื่องเนี่ยเกิดเรื่องกับคือมันมีเรื่องที่ทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดเรื่องกับตัวนี้หลายหลายทีนะไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว
อืม อืมออกเกิดหลายรอบเออค่ะนะคะก็เลยส่งผลทำให้ไม่มีละตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยใครไปเที่ยวซีเวิ่ลด์ก็จะไม่ได้ดูโชว์นี้แล้วนะคะ
เออ ใช่ ใช ใช่ใช่ใช
แต่ว่ากลุ่มคน่ที่ประชาชนกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า PETA
พีต้าใช่
เนี่ยนะคะพีต้าเนี่ยที่รณรงค์ตรงนี้เนี่ยเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่รณรงค์เฉพาะเรื่องของในอเมริกาเท่านั้นเขามารณรงค์ในประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เก๋เข้าใจอย่างนี้นะคือตอนที่ไปอ่านเรื่องเกี่ยวกับไอ้
ค่ะ
Killer Whale เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยเห็นเรื่องของช้างที่เมืองไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ช้าง อ่าค่ะ
ทีนี้เราเนี่ย เราก็บอกตรงๆว่าส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ไม่เคยไปทัวร์แบบนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ในการทางการส่วนตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะแต่เราก็อ่านเท่าที่เราอ่านจากในข่าวอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะค่ะ
ค่ะก็คือในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะมีสวนสนุกที่เขาแสดงช้างใช่ไหมคะมีทั้งแสดงช้างแล้วก็มีทั้ง
ก็ได้ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้ชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยขี่ช้างไปเที่ยวป่า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ค่ะ คือเข้าใจว่ามันมีนักท่องเที่ยวไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะคะแต่ว่ามีนักท่องในแต่ในประเทศไทยนี่แหละคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนกับอาจจะตกลงมาแล้วก็โดนช้างเหยียบ
อืม ค่ะ อ่า
เหยียบจนเสียชีวิต
อืม
ค่ะ
ค่ะเขาก็เลยคนก็เลยตกใจแล้วก็เลยพยายามหาสาเหตุ
อืม
อันนี้เป็นข่าวใช่เป็นข่าวใช่ไหมคุณเก๋
ว่ามันเกิดจากอะไรทำอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ใช่นี่เป็นข่าว
เป็นข่าว
อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณเก๋ก็ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามันมาจากไหน
คืออันนี้เราก็คือเราคงไม่เราใช่ใช่ใช่
ถูกไหมถูกไหมคะ อ่า ว่า
ก็คือทางพีต้าเนี่ย
ใช่แต่ว่า
พีต้าเนี่ยเขาบอกมาว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทย
เขา เผยแพร่ เขาเผย
ค่ะ
แล้ว
แพร่ตรงนี้ออกมา
ค่ะ
อุบัติเหตุถูกช้างเหยียบ
ใช่
อ่
ตาย
เขาก็เลย
ใช่ใช่
เอามาเป็นเหตุผลเหมือนอย่าง Killing Whale Killing
ใช่
Killing Whale
Whale ที่บอกว่าเนี่ยเป็นอารมณ์ของสัตว์แม้ว่าสัตว์จะเป็นสัตว์ที่เชื่อง
ใช่
ฝึกมาดีแล้ว
อย่างช้างเนี่ยถือว่าฉลาดใช่ไหม
ใช่
อืม
คะ
ใช่
อืม
แต่ก็ยังทำร้
ใช่ค่ะ
อืม
ายคนให้เสียชีวิต
ใช่ คือเรามันไม่มีใครบอกได้ใช่ป่ะคะว่า
ค่ะ
คือสัตว์อ่ะเขาจะมีอารมณ์เป็นแบบไหนไม่เพราะไม่มีใครรู้
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเพราะว่าวันดีคืนดีเขาอาจจะเกิดอารมณ์ที่แบบว่า เออเป็นเขาเรียก aggressive ขึ้นมาหรือว่าอารมณ์โกรธขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขามีอารมณ์โกรธขึ้นมาเพราะว่าการ
ค่ะ อ่า
train อ่ะ ถึงแม้ว่าไอคนที่เป็นคน train จะรักเขาขนาดไหนอ่ะแต่ว่า
ค่ะ
เวลา train อ่ะมันต้องมีการแบบเขาเรียก มันต้องเบรกเขาใช่ป่ะคะก็คือว่าใช่มันต้องมีการบังคับเพื่อที่จะให้เขาทำตามที่เราอยากที่จะให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
บังคับ บังคับเขา ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเขาอารมณ์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วทางพีต้าเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยจับไอ้จุดเนี้ย
ค่ะ
มารณรงค์ว่า
อืม
เราไม่ควรที่จะทำให้ทำแบบนี้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่า
เขารณรงค์ในสหรัฐอเมริกาเหรอคะหรือว่ารณรงค์ทั่วโลกเลยพีต้าเนี่ย
ใช่ค่ะ คือ พีต้าorganization ของเขาเนี่ยก็คือรณรงค์ทั่วโลกใช่ป่ะคะ
ค่ะ
เราอาจจะได้เคยได้ยินเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกขนมิงอ่ะเสื้อขนมิงอะไรเงี้ยก็นี่ก็คือผลงานของพีต้าใช่ป่ะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะอันนี้เขาก็มารณรงค์ว่าไม่ให้มีการไม่อยากให้จัดโชว์ช้างอย่างนั้นเหรอคะ
เออแต่ว่า คือเขาคงไปบังคือเขาคงไปบังคับแบบนั้นไม่ได้แต่ว่าทางหนึ่งที่เขาบังคับได้ก็คือหรือว่ารณรงค์ได้ก็คือว่าบริษัททัวร์ที่เนี่ยค่ะที่ในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ขายทัวร์ให้กับคนในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ไปรณรงค์กับบริษัททัวร์พวกนี้ว่าอย่าขายทัวร์ซึ่งมีการแสดงโชว์แบบนี้ให้กับคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบริษัททัวร์เหล่านี้ ตกลงว่าจะต่อไปนี้จะไม่มีการขายทัวร์แบบนี้มันก็คือทางอ้อมมันก็คือทำให้คนที่เมืองไทยหรือว่าคนที่อาจจะแบบว่า ไม่ได้เงินใช่ป่ะคะ
ลด เออค่ะ
ก็เป็นการลดการแสดงไปในตัว
อ๋อ
คือตัวพีต้าเนี่ยมีการรณรงค์ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับช้างเนี่ยในหลายๆรูปแบบนะคะจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วอ่ะเขาอย่างเช่นเขาบอกว่าปล่อยช้างเข้าป่า
ค่ะ
อืม
นะปล่อยให้ช้างเป็นอิสระปล่อยช้างเข้าป่านะอย่างเช่นแล้วก็แบบว่าอย่าเอา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาปล่อยช้างเนี่ยออกจากสวนสัตว์ด้วยคือไม่ให้จับช้างไว้ในสวนสัตว์
ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็รวมถึงอันนี้นะคะค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็มี แล้วก็ไม่ให้ช้างมาเล่นหนัง
โอ้โห
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือปล่อยช้างให้อยู่ตัวคนเดียวเดี่ยวโดดเลยในป่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เออ
อย่ามายุ่งกับช้าง
อ่า
นี่คือ
ค่ะ
สิ่งที่พีต้ารณรงค์
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วได้ผลไหมคะคุณเอกคุณเก๋ในส่วนที่ตรงนี้อันนี้
ก็เท่าที่ฟังข่าวดูนะคะก็คือว่าบริษัททัวร์อย่างทัวร์ที่ได้ข่าวดังๆพวก
ค่ะ
Costco อะไรเงี้ยเขาก็จะเลิกขายเขาก็ประกาศว่าเขาจะเลิกขายทัวร์ที่หรือว่าเลิกถ้าเกิดเขาขายทัวร์ก็จะไม่มีการ
อืม ไม่มีโปรแกรมนี้อ๋อเออ
รวมการแสดงพวกนี้ใช่ใช่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเกดกลับไปพูดถึงที่เมื่อกี้พูดนะคะบอกว่า
อ่าค่ะ
อย่างเช่นพวกปลาวาฬไอ้ killer whale ก็เหมือนกันคือเขาอยากที่จะรณรงค์ให้ไปปล่อยกลับในทะเลแต่อย่าลืมว่า
ค่ะ อืม
คือมันก็ต้องอาจจะแบบพยายามพบกันครึ่งทางหน่อยหนึ่งเพราะสัตว์เหล่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้โตในทะเลใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเขาถูกเพาะพันธุ์ในที่เลี้ยงอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไปปล่อยแล้วก็คนก็ให้อาหารเขาทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
พวกเนี้ยโอกาสที่กลับเข้าไปในทะเล
อืม
โอกาสจะรอดโอกาสไม่รอด
เก๋ว่านี่คือส่วนตัวเรานะเราคิดว่า
ใช
ไม่รอด
ก็คง่อาจจะยากว่าเขาจะรอดอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่
อืม
ใช่
ค่ะ
ไม่รอดไม่รอดแน่นอน
เนาะ ก็คงต้อง
อืม
<laughs> ติดตามต่อไปแต่ว่าในส่วนของ เวลที่อยู่ที่ SeaWorld นี่ก็ยังอยู่ในการดูแลของทาง
ยังอยู่ค่ะ
แต่
SeaWorld อยู่
ค่ะแล้วก็
ไม่ออกมาแสดง
นะคะ
มี
แต่ไม่มีแสดงเท่านั้นเอง
อาจจะแค่ไม่ได้ออกมาแสดงคือแต่ว่าเขาก็จะเราก็จะไปดูได้ในที่ที่เขา
อืม
สร้างไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นะคะ
คุณเก๋ฝากคุณเก๋ไปบอกพีต้านิดนึงสิคะว่า
เออ ค่ะ ค่ะ
ช้างเนี่ยเป็นสัตว์
พาหนะ
ช้างเป็นพาหนะนะคะ
อืม
ช้างมีกฎหมายคุ้มครองช้างในฐานะเป็นสัตว์พาหนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ช้างที่จะออกมา เป็นเนี่ยที่เรามาใช้งานหรือว่าที่นักท่องเที่ยวมานั่งช้างกันเนี่ยนะคะช้างมันขึ้นทะเบียนนะ
อืม อันนี้ช้างบ้าน
ค่ะ
อ่า
มีช้างบ้านช้าง
อ๋อ
ใช่
ป่า
ช้างบ้านเราเนี่ยมีสอง
ค่ะ
ค่ะ
ประเภทคือขึ้นทะเบียนแล้วแล้วจะให้เอา
อืม
ค่ะ
กลับไปในป่าเนี่ยมันหากินเองไม่เป็นแน่นอนนะคะ
อ่า
ค่ะค่ะ
เหมือนที่คุณเก๋คิดนั่นแหละว่าอย่างเช่นสมมติเราจะ
อืม
เออ
เอาเปาเอาวาฬเนี่ยกลับไปทะเลเนี่ยมันคงหากินไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
เนาะ
นะ
ค่ะค่ะคุณเก๋อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ
ค่ะ
carpool พอดีเราคุยประเด็นเรื่อง
ค่ะ
carpool ก็เลยอยากจะรบกวนคุณเก๋
ค่ะ
ที่สหรัฐมีคาพูไหมฮะ
ช่วย เล่าให้ฟังว่า carpool ที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างอะคะเขาทำยังไง
แต่เดี๋ยวถามนิดนึงก่อน carpool นี่คือพูดถึงว่า
ค่ะ
ถนนที่เป็น carpool lane ใช่ป่ะคะ
อย่าง
หรือว่าการ
แบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ที่เขาใช้กันอยู่ในอเมริกาค่ะอาจจะเป็นทางเดียวกันไปด้วยกันอะไรยังไง
อ่า
ใช่ใช่
หรือว่ากำหนดเป็นถนน
คือ ค่ะ
มี parking lot
เลย ค่ะ
จริงๆคือไม่ที่นี่ไม่เคยเห็นว่ามี parking lot นะคะแต่ว่าคือส่วนใหญ่แล้ว
อืม
carpool lane เนี่ยจะอยู่บนถนนที่เรียกว่า freeway ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ถนนที่เป็นถนนปกติธรรมดาเนี่ยจะไม่มี
ค่ะ
carpool lane แต่
อ๋อ
อืม
ว่า carpool lane เนี่ยหรือว่าที่เขาเรียก HOV ก็คือ High Occupancy Vehicle อะ
ค่ะ
ค่ะ
เลนเนี่ยจะไปอยู่บน freeway ซะ
อืม
ซะทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า
แล้วก็ ค่ะ
เราใช้รถคันเดียวกันไป carpool กันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือว่าในรถคันนี้ก็จะต้องมีคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปแต่ทีนี้เนี่ยมันแล้วแต่ว่าทางราชการเนี่ยจะกำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นทั้งสองคนหรือว่าสามคน
อืม
ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนไว้เวลาเราเห็นป้ายนะเขาก็จะเขียนไว้ว่าสองคนขึ้นไปสามคนขึ้นไปก็แล้วแต่
อืม อ่
ค่ะ
อืม
าค่ะ
แล้วเราก็ถ้าเกิดเราสมมติว่าสองส่วนใหญ่แล้วมันจะสองคนขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีสิทธิ์ใช้ carpool lane อันเนี้ยค่ะ
อ๋อถ้า
อืม
เออ
ไม่ถึงสองคนนี้จะโดนปรับเหรอคะ
โดนปรับค่ะถ้าเกิดว่าคนนั่งขับคนเดียวใช่ป่ะคะ
แล้วก็ใช้
ค่ะ
แล้วก็ขับ เข้าไปเนี่ย
carpool lane
เออแล้วไปใช้ carpool lane เนี่ยเราก็จะโดนปรับก็ปรับตั้ง 300กว่าเหรียญนะ350 340กว่าเหรียญนะโอ้
อืม เออ ค่ะ
เขาแล้วก็มีขึ้นเพื่อ
แล้วก็ มีเพราะว่า อย่างในแคลิฟอร์เนียเองเนี่ยรถมันติดมาก
อ่
อ่
นะคะ
า
า
รถเยอะรถติดมากเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ
carpool lane ขึ้นมาเพื่อว่าให้แล้วคนส่วนใหญ่อะก็คือขับรถคนเดียวใช่ไหมคะก็คงเหมือนกันทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ เออ
แล้วเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลยมีไอ้เลนนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คนที่มีสองคนขึ้นไปคือเหมือนกับว่าเขาก็พยายามที่จะรณรงค์ให้คนน่ะใช้รถมากกว่าหนึ่งคนใช้
อืม
ค่ะ
รถมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมันก็จะได้ใช้เลน
อืม คราวนี้ในทางปฏิบัตินะคะคุณเก๋เขาทำยังไงคนไม่รู้จักกันเรียกกันขึ้นรถก่อนจะ
work work ไหม work ไหมฮะ work
อ๋อเขามีค่ะเขาก็มีคือพวกนี้จะมีเว็บไซต์
เข้าไปในเลนนั้นหรือเปล่า
อ่า
เขาก็จะเรียกว่า share ride ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แชร์ไรอ่า
พวกนี้จะมีพวกใช่เขาจะมีพวกเว็บไซต์อันนี้จะมี parking lot
ฮะ
ค่ะ
ที่อาจจะเป็นพวก vanpool หรือว่า share ride เนี่ยเ
ฮะ
อืม
ขาก็จะมีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปแล้วก็ไปดูว่าใครเนี่ยต้องการที่จะ share ride บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปทางเดียวกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะเสียสตังค์ไหมคะ
แล้วเขาก็จะ มี
ต้องเสียสตังค์ไหม
บางอันก็ไม่เสียนะคะเพราะว่าบางทีเขาก็เหมือนกับเขาสวิตช์กันนะคะก็อันนี้แล้วแต่
อืม อืม
arrangement ของแต่ละคนแต่ว่าเขาจะมีเว็บไซต์บอกไว้ให้แล้วเราก็เข้าไป register ค่ะ
อื
อืม
แล้วก็
ม
คนก็มาเขียนทิ้งเอาไว้หาคู่ไอยหาคนที่
เข้าไปผูกกันใช่ค่ะใช่ค่ะ
จับคู่กันจับคู่กัน
จะไปทางเดียวกันมาแมทช์กันอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา
อืม
register กับเว็บไซต์ เป็นอันๆเนี่ยอย่างน้อยอ่ะเขาก็ช่วยเหมือนกับช่วยดูให้เราว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบจะไปหลอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ อ๋อ อ่า
คือมีที่มาที่
อันนี้
ค่ะ
ใครใครเป็น
ไปเนาะ
ใช่ใช่
คนดูแลเว็บไซต์นี้คะเป็นทางการหรือ
เป็นทางการ
ก็
ว่า
ทางการก็มีเอกชนก็มีของ county ก็มีของ city ก็มีค่ะแต่ว่าของเอกชนหรือว่าคนทั่วๆไปก็มีค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็เป็นกลุ่มชน อืมอืมค่ะคุณเก๋เคยไปใช้บริการไหมคะ
อืม
เก๋ไม่เคยใช้บริการของพวก share ride นะคะซื้อบอกว่าไปแชร์กับคนอื่นเนี่ยแต่
ค่ะ ค่ะ
อืม
ว่าเราแค่ใช้ carpool lane เพราะว่ารถของเราเราก็ใช้ carpool lane ได้ใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะ
เวลาเราไปมากกว่าหนึ่งคนมากกว่าหนึ่งคนอย่างเงี้ยเราก็ใช้ carpool lane ปกติได้
อืม อ๋อ
เออ
ค่ะแล้วเลนที่ว่านี้มันช่วยย่นระยะทางหรือว่าอะไรคะหรือว่าเป็นเลนที่อยู่ในชุมชนอยู่กลางเมืองหรืออะไรยังไง
ก็เลนนี่คือจะอยู่ใน freeway นะแต่ละ freeway ก็จะมีเลนของไอ้ carpool lane เนี่ยเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
เขาจะมีป้ายบอกไว้
มันก็จะ ใช่ค่ะแล้วก็แล้วแต่ว่าไอ้
อืม
freeway ที่เราจะไปเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ผ่านกลางเมืองก็มีแล้วก็เออ
อืม
รอบๆเมืองก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมค่ะ
แล้วทีนี้เราไปกับคนแปลกหน้านี่มันมีข่าวอะไรไหมฮะ
อืม ก็ยังไม่มีข่าวนะคะก็ยังไม่เคยได้ยินข่าว
อืม
ว่าเกิดอะไร
อืม
มีคลายอะไรขึ้นอะไรแบบนี้
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
อย่างเงี้ยไม่มีนะคะไม่มีนะคะ
อืม
เออ
เอออันนี้
ค่ะ
ก็ไม่เคยได้ยินนะคะ
<laughs>
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเออไอ
ค่ะ
carpool เนี่ยก็มีให้เอกชนเข้ามาทำด้วยนะ
ยังไงคะ
คือ ปกติแล้วเนี่ย carpool lane เนี่ยก็เขาก็จะแบ่งเลนสมมติว่า freeway มี5เลนเนี่ยเขาก็จะแบ่งเลนไว้เลนหนึ่งว่าไว้เป็น
ค่ะ
Carpool lane ใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีอีกเลนหนึ่งบางทีก็หรือว่าก็ใช้เลนเดิมนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเขาเรียก
ค่ะ
express lane อ่ะคือให้เอกชนมาทำเพื่อว่า
ค่ะ
เออให้คนเนี่ย อาจจะต้องแบบไปซื้ออะไรเงี้ยไปซื้อไอ้กล่องมาติดอะไรเงี้ยมี ticket อะไรเงี้ย
อืมมี ticket มี ticket อืม
อ๋อ
เพื่อที่ว่าให้เราไปได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ้าว
เออ
แล้วเงิน
เออมือที่ก็มี
เงินเป็นของเอกชนเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่คือถ้าเกิดว่าเอกชนมาทำเงินก็เป็นของเอกชนแต่ว่าเขาก็เหมือนกับสัมปทานอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องจ่ายคืนให้กับ
อ๋อ อ๋อ
รัฐเหมือนกัน
ทางรัฐบาล
อ๋อ
มันเป็นภาษียังเป็นภาษี
ทางรัฐเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหมคะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะเข้าไปใช้เลนดังกล่าวนี้อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออค่ะก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
คือบางทีมันก็จะมีมันแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่อย่างเช่นว่าบางไอ
ค่ะ
express lane เนี่ย
อืม
ก็ถ้าเกิดสามคนเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดสองคนเราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเขาต้องการรณรงค์ให้คนใช้ถนน
อืม
ใช้รถมากกว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าใช้สามคนสี่คนอย่างเงี้ยเขาก็ให้สิทธิพิเศษแต่ถ้าเกิดสองคนก็อาจจะต้องจ่ายตังค์อะไร
อ๋อ พอดี อ๋ออ๋อค่ะนะได้ความรู้เยอะเลยต้อง
ค่ะ นะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณเก๋ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเก๋
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็เป็นช่วงคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป